เมื่อคุณพบหมายเลข เก้า เก้า เป็นประจำ ซ้ำๆ นั่นคือสัญลักษณ์ที่จักรวาลสื่อสารผ่านตัวเลขมาถึงคุณ ความหมายของตัวเลขชุดนี้เกี่ยวข้องกับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ และจักรวาลอยากสื่อสารบอกคุณว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะทำภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณให้ปรากฏขึ้นเป็นผลสำเร็จตามเป้าหมายในชีวิตที่คุณได้ตั้งใจเอาไว้ หมายเลข เก้าเก้า เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าถึงจุดสิ้นสุดของวงจรเก่าๆ ให้คุณทิ้งเรื่องเก่าๆที่ไม่ดีออกไป ให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณจะได้พบกับชีวิตใหม่ที่สวยงาม หมายเลข เก้าเก้า ยังเกี่ยวข้องกับการได้พบคู่ทวินเฟรม คุณจะได้พบคู่ทวินเฟรมที่มีพลังงานคลื่นความถี่เดียวกัน ได้เกื้อกูล เกื้อหนุนชีวิตซึ่งกันและกัน หมายเลข เก้าเก้า บอกให้คุณรู้ว่า คุณต้องกล้าที่จะเดินตามฝัน ฟังเสียงหัวใจของตัวคุณเอง ทำตามสิ่งที่หัวใจของคุณเรียกร้อง คุณมีหน้าที่ที่สัญญาไว้กับภารกิจทางจิตวิญญาณของตัวเอง คุณเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ คุณมีหน้าที่ช่วยให้ผู้อื่นได้บรรลุเป้าหมายในสิ่งที่เขาตั้งใจเอาไว้ เป็นแรงบันดาลใจ เป็นไอดอลให้ใครหลายๆคน และคุณสามารถที่จะนำพาผู้คนให้ประสบความสำเร็จในชีวิต เมื่อคุณนำพาผู้อื่นประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ตัวคุณเองก็จะได้รับพรนั้นในลักษณะเดียวกันกับที่คุณส่งมอบให้ผู้อื่น การที่คุณช่วยให้ผู้อื่นสำเร็จในชีวิตได้ คุณก็จะประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้อย่างง่ายดาย จากการที่คุณได้ช่วยเหลือผู้คนเหล่านั้นด้วยใจจริง เทวดาอยากบอกว่าตัวเลขชุดนี้ทรงพลังมาก คุณคือคนโชคดีที่ได้พบเจอ และนับจากนี้ไปจะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต ให้คุณรักษาพลังงานเชิงบวกเอาไว้ ใส่ใจเฉพาะสิ่งที่เป็นความหมายที่ดี ทุกๆเหตุการณ์สถานการณ์ ให้คุณมองหาแง่ดีของเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วคุณจะพบกับความสุขทุกเมื่อ